เดี๋ยวผมแถลงก่อนก็แล้วกัน แต่มีอะไรถามก็ค่อยถาม
ครับ
คือวันนี้เราได้ไปที่ศาลอย่างที่ทราบกันแล้วว่าเมื่อวาน ศาลอาญากับศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งมาช่วงเย็นนะ อนุญาตไม่อนุญาตมีคำสั่งให้ออกหมายปล่อย ตะวันกับแบม แบมเนี่ยคดีอยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ตะวันอยู่ที่ศาลอาญารัชดา เราเองไม่เห็นรายละเอียด เรารอจนกระทั่งค่ำก็มีเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์ เอาหมายปล่อยของทั้งสองศาลมาปล่อย คำว่าปล่อยก็คือว่าปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไร แต่ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยให้ปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยแต่ศาลอาญารัชดาเนี่ยให้ปล่อยตะวันมีกำหนด1 เดือน แล้วให้ไปรายงานตัว แต่ก็ไม่มีเรื่องของการติด EM หรือไม่ได้มีการที่ กำหนดห้ามออกนอกบ้านห้ามไปโน่นไปนี่ไม่มี อันนี้คือคำสั่งศาลนะ ตรงนี้ผมขอแถลงทำความเข้าใจนิดนึงในฐานะทนายความของทั้งสองคนว่า ยังมีความเข้าใจผิด มีสื่อมวลชนไหนแล้วก็เพื่อนฝูง ของทั้งสองคนโทรมาถามว่าทั้งสองท่านเนี่ยไปยื่นขอประกันตัวหรือศาลถึงให้ คือในข้อเท็จจริงไม่ใช่นะฮะ น้องทั้งสองคนเนี่ยเขาจริงๆเขาได้รับการประกันตัวอยู่แล้ว ก่อนที่จะมีการอดอาหารเนี่ย เขาเป็นคนไปขอถอนประกันตัวเอง ถอนประกันตัวเองจากศาลอาญาและศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วก็เลยต้องถูกเข้าไปขังในเรือนจำ จนกระทั่งเขา ประท้วงด้วยการอดอาหารเพื่อที่จะขอเรียกร้องให้ ศาลอาญาปล่อยตัวให้ประกันตัวผู้ต้องหาทางการเมือง จำนวน 8-9 ราย ที่ถูกขังอยู่โดยไม่รับการประกันตัวมาเป็นเวลาปีเศษ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเรียกร้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้การที่ศาลอาญากับศาลอาญากรุงเทพใต้ มีคำสั่งปล่อยมันเกิดจากกรณีที่ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ คุณหมอพฤหัส ได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลทั้งสองว่า อันนี้คำร้องก็อยู่ในมือผมนี่นะผมเพิ่งเห็น ว่าเด็กทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ป่วย ที่ได้รับ ส่งมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ขณะนั้นคือวันที่ 7 ที่ยื่นคำร้องเนี่ย มีอาการสาหัสวิกฤตใช้คำว่าในคำร้องนี่เขียนว่ามีอาการวิกฤต อาจจะเสียชีวิตได้ แล้วก็มีรายละเอียดทางการแพทย์แนบไปซึ่งอันนี้เป็นความลับของเป็นข้อมูลส่วนตัวของคนไข้กันแล้วกันผมใช้คำพูดของคุณหมอก็แล้วกัน ที่ส่งต่อศาลว่า แบมกับตะวันเมื่อวันที่7คือเมื่อวานนี้มีอาการวิกฤตซึ่งอาจจะเสียชีวิตได้ แพทย์ขอให้ศาลเนี่ย ใช้หลักในคำร้องนี้นะซึ่งทางเราไม่รู้เลยเราไม่ได้รู้ท่านใช้คำว่าให้ถือหลักว่า เนื่องจากทั้งสองคนยังเป็นผู้ต้องหาที่ศาลยังไม่ตัดสิน ขอให้ถือหลักว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน และตามหลักรัฐธรรมนูญว่า จะควบคุมผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญาไว้เท่าที่จำเป็นเพื่อไม่ให้หลบหนี โรงพยาบาลเห็นว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ศาลน่าจะใช้อำนาจปล่อยเขาโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะว่าการรักษาพยาบาลภายใต้การควบคุมของราชทัณฑ์เนี่ย มีผล ต่อ จิตใจของผู้ป่วยและเป็นอุปสรรคในการรักษาพยาบาล ศาลท่านก็วินิจฉัย แล้วก็มีคำสั่ง ก็คงแนวเดียวกันนะฮะ ไปในทำนองที่ว่าผมสรุปให้ฟังกันแล้วกันคำสั่งก็ไปในทำนองว่า เมื่อแพทย์รายงานมา เห็นว่า จำเลยเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะวิกฤตที่อาจเสียชีวิตได้ ประกอบกับการเข้าเยี่ยมจำเลยจากบุคคลใกล้ชิดซึ่งอยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ต้องเป็นไปตามระเบียบ เป็นปัญหาในการเยียวยาจิตใจของจำเลยในขณะนี้ซึ่งอยู่ในภาวะวิกฤต ออกหมายปล่อยมีผลอย่างไร มีผลให้ทั้งสองคนปัจจุบันไม่ได้เป็นผู้ต้องขัง ในคดีอาญาเพียงแต่เป็นจำเลยในคดีอาญา ไม่ต้องประกันตัวไม่ต้องมีหลักประกัน ราชทัณฑ์ควบคุมตัวเขาไม่ได้เขาจะไปอยู่ไหนก็ได้ ไม่มีเงื่อนไขใดๆที่ศาลจะควบคุมเขาได้ เพราะว่าปล่อยไปแล้ว แต่ก็ว่ามันก็มีกฎหมายข้ออื่นนะฮะห้ามไปกระทำการใดๆ ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่สรุปให้ทราบ ทั้งสองคนก็เป็น ให้เข้าใจกันว่าเป็นเรื่องกรณีที่ศาลทำ ฝ่ายเดียวโดยโรงพยาบาลเป็นคนไปยื่น ในประเด็นนี้เนี่ย น้องทั้งสองให้ช่วยย้ำอีกทีว่า เขาเองไม่ทราบนะ เขาไม่รับรู้ มาก่อนเลยเพิ่งรู้เมื่อวานนี้ว่าเขาอยู่ๆให้ปล่อย แล้วเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขา ต้องการ ในการที่เขาอดอาหาร และเขาก็ไม่ได้ประท้วงศาลไม่ได้กดดันศาลเขาขอให้ โปรดพิจารณาให้ผู้ต้องหาทางการเมืองซึ่งติดคุกมาแล้ว บางคนอายุ18 ปีเศษเองในข้อหา ครอบครองระเบิดวัตถุระเบิดเนี่ยติดคุกอยู่9 เดือนเศษบ้าง3 เดือนเศษบ้าง2 เดือนเศษบ้าง บางคนก็มีครอบครัวก็ได้รับความยากลำบาก ยื่นประกันศาลก็ไม่ให้ ความจริงแล้วข้อกล่าวหาตรงนี้เขา ตะวันกับแบมเห็นว่า มันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาควรจะได้สิทธิ์ไม่ว่าเขาจะโดนโทษสูงขนาดไหนเพราะว่า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและหลักรัฐธรรมนูญเนี่ย ข้อกล่าวหาของรัฐก็เป็นเรื่องที่ เป็นแค่ข้อกล่าวหา เขาควรจะมีโอกาสที่ใช้ชีวิตเขาระหว่างที่ยังไม่ตัดสินให้บริสุทธิ์ไปหาหลักฐานมาสู้คดี กรณีจึงเป็นเรื่องที่เป็นหลักการทางกฎหมายฉะนั้น เขาต้องการตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็มีความเสียใจที่ศาล อาจจะเข้าใจเจตนาเขาผิดเขาไม่ได้ต้องการประกันตัวเอง และเขาก็ไม่ได้ต้องการจะฆ่าตัวตายนะ เขามีจิตสำนึกมีความต้องการที่จะอธิบายต่อสังคมเรียกร้อง มโนสำนึกของนักกฎหมายทั้งประเทศว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันถูกหรือเปล่า และถ้ามันชนะหรือได้ผลที่ผู้คนกลับมาสนใจเนี่ย มันก็จะเป็นหลักประกันให้กับ ทุกๆครอบครัว ว่าลูกหลานไม่ต้องถูกตำรวจเอาตัวไป เอาไปขังในคุก โดยไม่มีหลักประกัน โดยไม่มีโอกาสจะต่อสู้คดีอันนี้เป็นหลักประกันที่ผมก็คิดว่าตามหลักวิชาการที่ผมเรียนมามันถูกต้องและตามหลักกฎหมายทั่วไป กฎหมายมันก็ต้องเริ่มต้นจากคนต่อสู้เพื่อให้สร้างให้มีกฎเกณฑ์ที่ดีนะครับ ผมก็ แถลงแทนเขาในประเด็นนี้ให้เข้าใจเป็นประเด็นเบื้องแรกก่อน คือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ คราวนี้ทุกคนคงอยากจะถามว่าแล้วตะวันกับแบมเขาจะทำยังไงต่อไป ก็คุยกันนานที่ออกมาช้าเนี่ยเพราะว่าก็เอาเอกสาร รายละเอียดมาให้ดูแล้วก็คุยกัน เดี๋ยวเอาอาการก่อนได้ไหมฮะคือวันนี้ ตะวันกับแบมยังคงอดอาหารและอดน้ำอยู่ แต่เพื่อให้เป็นไปตามคำขอร้องของคุณหมอเนื่องจากสภาพเมื่อวันที่7คือเมื่อวานนี้วิกฤตมาก อย่างที่คุณหมอเขียนไปใน คำร้องถึงศาลเนี่ย ตะวันกับแบมก็ไม่มีคือง่วงมากเพลียมาก ตอนนี้ยังยอมรับอยู่ก็คือน้ำเกลือ เกลือแร่นะน้ำเกลือที่หยอดใส่แขน และ ก็ ยังไม่ยอมรับ วิตามินหรือรับอาหาร หรือดื่มน้ำคือจะมีจิบน้ำก็ตอนที่ ปากแตกแล้วมีการทาครีมทาอะไรเพื่อให้มัน บรรเทาอาการเจ็บปวด ตอนนี้มีอาการแสบท้องแล้วก็ มึนหัว นอนไม่หลับเมื่อคืนบอกนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะมันนอนไม่สบายปวดตัวตะวันนี่ปวดร่างกายอย่างมาก ปวดเส้น อาจจะเป็นเพราะว่า เสียบน้ำเกลือเข้าไปแล้วมันมีผลทำให้เขาคือเขาแบบว่าหมอมาวัดความดันเขานี่เขายังเจ็บปวดทุรนทุราย เป็นอย่างนี้ครับวันนี้ก็ได้คุยกันวันนี้ก็ให้เขานอนเต็มที่ก่อนผมบอกไว้แล้วให้นอนแต่เช้าจนวันนี้ผมจะมาตอนบ่าย เขาก็ทั้งสองคนก็มานั่งคุยกัน สรุปอย่างนี้ครับ จะทำอะไรกันต่อไปหรือเปล่าผมถามเพราะว่า สื่อมวลชนก็สงสัยมากเลยเราไม่ควรจะปล่อยให้เขาสงสัยในตัวเราเพราะทุกคนที่เป็นห่วงเราก็จะเป็นห่วงเรา คนที่สนับสนุนเราก็อยากรู้คนที่ไม่เห็นด้วยเราเขาก็อยากรู้ และเราเป็นเรื่องสาธารณะแล้ว เขาบอกจริงๆเขาไม่ได้คิดอะไร สิ่งที่ศาลตัดสินมาเมื่อวานที่ว่าให้ปล่อยตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดอยู่ในความรู้สึกเขาเลย เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่าทำไมถึง ไม่ฟังเหตุผล ทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ฟังเหตุผล ทำไมถึงไม่ยอมรับในหลักการทำไมไม่นั่งคุยกันทำไมไม่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้ ใช้สิทธิตามกฎหมายที่มีอยู่ในการประกันตัว เขา สรุปนะฮะเขาบอกอย่างนี้ว่า ข้อหนึ่ง จากวันนี้ไปเนี่ยเขาจะขอให้ทนายความ ช่วยคือให้ทีมงานของทนายความเราเนี่ย ช่วยยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทางการเมืองที่ศาลไม่ให้ ทั้ง9คนทั้ง7คน8คนอีกทีหนึ่ง ซึ่งพรุ่งนี้เราจะดำเนินการให้เขาเพราะสิทธิในการประกันตัวยื่นได้เมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเขายังไม่ถูกตัดสินว่าเป็นจำเลยนะ เสร็จแล้ว เขาสั่งให้ เขาขอร้องไม่ได้สั่งให้ทีมทนายความ ไปยื่น ขอปล่อยตัวชั่วคราว อีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่ศาลให้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมหนึ่งท่านเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการเรียน ก็ให้ไปยื่นซะ และคนที่ศาลสั่งสืบสอบ จำได้ไหมฮะมันทั้งหมดมันจะมีคนมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ศาล4คนน่ะศาลให้ไปสืบสอบให้กรมคุมประพฤติก็ให้เรา ประสานงานให้เขาไปรีบหรือเรียกร้องขอให้ทาง กรมคุมประพฤติเนี่ย สืบสอบและส่งศาลให้เวลาถึง15วันแต่เขาขอว่าให้เสร็จภายใน3วันนี้ได้ไหม โดยในระหว่างนี้เขาจะยังคง ไม่ยอมรับน้ำรับอาหารและรับยาต่อไป แล้วรอฟังสิ่งที่เราไปทำให้เขา ถ้าหากมันมีความก้าวหน้าขึ้นมาหรือถ้าก็คงจะต้องว่ากันต่อไปแต่ ตะวันกับแบมบอกว่าถ้า ไม่ภายใน3วันไม่ได้รับ การตอบรับ หรือยังไม่มีการมานั่งฟังหรือคุยกัน จะขอออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ด้วยเหตุผลอะไร หนึ่ง ก็คงเขาจะยืนยันอดน้ำอดอาหาร และจะไม่รับ เกลือแร่แล้ว เพราะงั้นเขาก็จะรบกวนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกินไปเขาก็เกรงใจ และขอขอบคุณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ช่วยเขาดูแลร่างกายเขาเนี่ยนะ และเขาก็จะไปอดน้ำอดอาหาร ในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไป เมื่อครบ3 วัน แล้วไม่มีอะไรคืบหน้า เขาก็ตัดสินใจกันแล้วว่าเขาจะ ไปต่อสู้ตามวิถีทางของเขาก็คือการอดน้ำอดอาหารตั้งแต่เขาที่เขาอยู่ในคุกมาแล้ว ที่สถานที่อื่น เขาใช้คำว่าในสถานที่ที่พวกหนูเห็นว่าเหมาะสม ไปอดน้ำอดอาหารแล้วก็ยังยืนยันในข้อเรียกร้องของตัวเองอยู่ อันนี้ผมสรุปแบบชัดเจนนะ เพราะรายละเอียดมากกว่านี้ผม ไม่สามารถบอกได้เพราะเขาไม่ได้บอกผม เช่นสถานที่ที่เหมาะสมคืออะไร อดน้ำอดอาหาร ขนาดไหนนะแต่เขาจะดำเนินการต่อไป เขาให้เวลาผมเนี่ย3 วันไปดำเนินการ ที่จะขอให้ ศาลฟังเสียง ลูกหลานสองคนนี้ เท่าที่ผมดูสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 18 วันตั้งแต่เขาอดอาหารผ่านมาเนี่ย ผมไม่เห็น การตอบรับ ไม่เห็นการตอบรับ ที่จะรับฟังเหตุผลกับตะวันและแบม เช่น ผู้ต้องหาเนี่ย 8-9 คนที่เป็นผู้ต้องหาเป็นคดีการเมืองแน่เพราะไปประท้วงรัฐบาลที่สามเหลี่ยมดินแดงเพราะจะเดินขบวนไปไล่นายก ที่บ้านนายกตรงรัฐวิภาวดี เป็นคดีการเมืองแน่นอนถูกกล่าวหาว่า ใช้อาวุธ ครอบครองวัตถุระเบิด ไม่ใช่อาวุธสงครามนะ ก็มีคนกระแนะกระแหนว่าอย่างนี้ มันไอ้ลูกระเบิดปิงปองมันก็เป็นระเบิดปิงปองก็ดีประทัดยักษ์ก็ดีมันก็เป็นอาวุธทำลายได้นะ ก็ถูกต้องอ่ะอย่าว่าแต่ระเบิดปิงปองเลยไม้หน้าสามก็เป็นอาวุธนะตามกฎหมาย แต่อันนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหา เราคุยกันก่อนที่เราจะเรียกที่ตะวันจะเรียกร้องเขาให้ผมอธิบาย คดีพวกนี้ให้เขาฟัง คือไม่ใช่เขาดื้อที่จะไม่ฟัง และที่สำคัญคนพวกนี้เขาปฏิเสธมาตลอด บางคนติดโดยไม่ได้ออกมาดูเดือนดูตะวันเนี่ย9 เดือนกว่าแล้วคดีแบบนี้ ผมเห็นในประเทศไทยเนี่ยก็ให้ประกันโกงคดี ฉ้อโกงประชาชน พันกว่ากรรมถ้าติดคุกก็เป็น100 ปีอ่ะเป็นพันปีอ่ะแต่ติดได้อย่างมาก50 ปีทำไมให้ประกัน เพราะว่าอะไรเขาก็ให้ผมก็ไม่ได้ขัดแย้งผมก็เห็นว่าเพราะตามหลักเราเป็นนักกฎหมายอ่ะ เขาเป็นแค่ข้อผู้ถูกกล่าวหา ในประเทศไทยตำรวจ ดำเนินคดีคนเนี่ยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ศาลลงโทษจำคุก มัน แล้วคนที่เขาติดคุกโดยนั่นจะเอาอะไรชดใช้เขาอะ บอกมีเงินกองทุนชดเชย ติดคุกได้วันละ500 บาท ใช่ไหมให้พวกเราวันละ 2,000 เรายังไม่ไปเลย ใช่ไหมครับมหาเศรษฐีอ่ะให้วันละหมื่นยังไม่ไปเลยแค่จะติดคุกก็หนีไปอยู่ลอนดอนแล้ว เพราะฉะนั้น ข้อสันนิษฐานว่าต้องบริสุทธิ์ต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อกฎหมายนี่เป็นหลัก ผมว่า ตะวันกับแบมเขาต้องการจะพิสูจน์ด้วยเจตนาที่ใสซื่อบริสุทธิ์เขาเพราะฉะนั้นผมตอบได้ว่าผมไม่หวัง ถามว่ากังวลใจไหมกังวลใจ กังวลใจที่จะไม่มีใครฟังเขาอะ ผู้มีอำนาจอะนะ คือไม่มีใครลงจาก หอคอยลงมาฟังสิ่งที่พูดซึ่งมันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องปกติถ้ามาเดินดินอย่างพวกเราเนี่ยพูดกันง่าย ใครจะให้เขาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาทำแบบเนี้ย มีแต่ความยากลำบากผมก็หนักใจนะฟังสิ่งที่เขาตอบมาแล้วต้องมาพูด คือหนักใจมากเพราะว่าผมเชื่อว่าเวลามันน้อยเกินไป3 วัน แต่ว่าจะทำไงมันเป็นความต้องการของเขา
แล้วในส่วนของผู้ปกครอง
มุมนี้หน่อยนะครับผมมุมนี้หน่อย